อยากได้ลูกใหญ่ๆ จัดไปเลยครับ ที่อยู่ในมือผมจะเป็นจ๊อปูแบบใหม่ของทางร้านครับ ซึ่งลูกค้าญี่ปุ่นแถวนี้เขา request มาว่าอยากกินลูกใหญ่ๆ หม่อมแม่เชฟของร้านเราก็จัดไปอย่าให้เสีย ตอนนี้หม่อมแม่ก็ส่งมาให้ถึงที่ทองหล่อแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะลองทอดกินดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า ก่อนอื่นเราก็ละลายทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้มันนิ่มๆหน่อยนะครับ ก่อนที่จะนำลงไปทอด ผมจะใส่ไปทั้งลูกอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวค่อยหั่นตอนกินทีเดียว ไอ้ที่เป็นผู้ๆด้านบนอันนั้นเป็นฟองเต้าหู้นะครับ ลูกมันค่อนข้างใหญ่ อาจจะใช้เวลาทอดนานกว่าปกติสักนิดนึง มันจะได้ร้อนแบบทั่วถึง เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแม่จะใส่ปูมาให้เยอะมากแค่ไหน จะผ่าแล้วนะครับ และนี่ครับด้านในจะเป็นเนื้อกรรเชียงก้อนใส่ให้แบบเน้นๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกินดู ที่ผมชอบมากๆก็คือไอ้ฟองเต้าหู้กรอบๆเนี่ยแหละครับราดน้ำจิ้มบ๊วยลงไปแล้วกัดไป ผมเป็นคนชอบกินจ๊อปูกับน้ำจิ้มบ๊วยมากครับ ฉะนั้นเวลากินเนี่ยผมจะราดน้ำจิ้มบ๊วยให้ฉ่ำๆทั่วเนื้อปูเลย